ซีคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะทำแบบนี้ไปทำไม
ฉันไม่อยากอยู่แล้วอะ ตอนนี้ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
โน่ ไปกันเถอะ
นางซี วันๆน่ะแกคิดจะออกจากบ้านจะไปไหน จะไปอยู่กับชู้งั้นเหรอ
แม่คะ วันนี้หมอนัดไปอัลตราซาวด์ค่ะ
แล้วทำไมแกไม่ให้ลูกปลาไปส่ง
แม่คะ หนูบอกน้องให้ไปส่งแล้วนะคะ แต่ว่าน้องไม่ไป หนูก็เลยให้เพื่อนไปส่งแทนนะคะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าฉันจะเชื่อแกเหรอ ตั้งแต่ผัวแกตายน่ะ ก็เห็นมีแต่ไอ้เนี่ยแหละที่มารับมาส่งแก อ๋อ หรือว่าเด็กในท้อง เป็นลูกของมัน
ทำไมป้าคิดแบบนั้นนะครับ ซีเขากำลังท้องอยู่อ่ะสามีก็เพิ่งมาจากไปแทนที่ป้าจะดูแลแทนสามีของเขาอ่ะ แต่นี่อะไรกัน กลับมาจ้องแต่จะจับผิด
แหม ยังไม่ทันใดเลยปกป้องกันซะแล้ว ลูกฉันที่ตายไปน่ะ คือลูกที่ฉันเก็บมาเลี้ยง ตอนแรกอ่ะ ฉันยังไม่มีลูกเป็นของตัวเอง แต่หลังจากนั้น ฉันก็มีลูกของฉันเองแล้ว
ที่ป้าไม่ชอบลูกที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ยเพียงเพราะแค่เขาไม่ใช่สายเลือดของป้าแค่นั้นเองเหรอครับ
โน่พอเหอะ
แล้วไง จริงๆแล้วอะ ถ้าลูกชายฉันยังไม่ตายอะ ฉันก็พอยอมรับเด็กในท้องนี่ได้นะ แต่เนี่ย เด็กคนเนี้ย ไม่รู้เป็นลูกของใคร ฉันรับไม่ได้หรอก
พี่ซีหนูว่านะ พี่อะรีบออกจากบ้านหนูกับแม่ไปเถอะ ลูกในท้องอะก็ไม่ใช่ลูกของพี่ชายหนู พี่จะไปไหนก็ไปไป ขวางหูขวางตาหนูกับแม่
ลูกปลา แล้วพี่จะไปอยู่ไหนอ่ะ
นั่นมันก็เรื่องของพี่ เนี่ย เสื้อผ้าพี่ฉันเก็บมาให้หมดละจะไปไหนก็ไป คุณแม่คะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่านะคะ
จ้าลูกรักของแม่
ทำไม ฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ
ซี ออกไปจากบ้านหลังนี้กันเถอะ เดี๋ยวคุณไปอยู่กับผมก่อนนะ
มันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ
เหลือสิ คุณยังเหลือลูกของคุณไง อีกไม่นานลูกของคุณก็จะออกมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแล้วนะ ลูกของคุณไม่ได้รับรู้อะไรด้วยเลยอ่ะ ป่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ
คุณแม่ นั่นมันนางซีกับชูนี่คะ
ไหนแล้วลูก โอ้ยจะจอดลูกจอดเลย นี่เป็นความโชคดีหรือโชคร้ายของฉันเนี่ย ที่ได้มาเจอแกสองคน
พี่ซี หน้ามันก็เหมือนพ่อของมันดีเนาะ ดีนะ ที่ฉันกับคุณแม่อะ ไม่หลงกลพาลูกใครเข้ามาก็ไม่รู้
นี่คุณพูดจาอะไรระวังปากเลยนะ พวกคุณสองคนเป็นคนไล่ซีออกมาจากบ้าน แล้วนี่อะไร ยังมาตามหาเรื่องเขาอีก
นี่ ที่เนี่ยมันเป็นที่สาธารณะนะ ฉันไม่ได้ตามไปด่าแกสองคนที่บ้านซะหน่อย
เด็กคนนี้จะเป็นลูกของใครอ่ะ สักวันคุณคงจะรู้เอง อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
เสียจงเสียใจอะไรกัน ฉันน่ะ แกหัวงอกขนาดนี้แล้ว แกเป็นใคร อย่ามาข่มขู่ฉันนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะ แล้วค่อยมาสั่งสอนคนอื่น
ใช่ ไอ้กระจอก
เราไปกันเถอะ
อ้าวเจ้าค่ะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้มาดูหน้าอีผู้หญิงคนนี้หน่อย พอลูกชายฉันตาย มันคลอดลูกมันก็มาอยู่กับชู้มันเลยอ้าวมาดูหน้าอีผู้หญิงคนนี้หน่อยแล้วแล้วแล้วเข้ามาแล้ว
คุณซีครับ ขอโทษที่เราสองคนมาช้านะครับ กว่าจะเคลียร์งานที่ต่างประเทศเสร็จ ใช้เวลาเป็นปีเลยครับ
พวกคุณสองคนเป็นใครเหรอคะ
เราสองคนคือลูกน้องของคุณฟู่ ตอนนี้เราเคลียร์งานที่ต่างประเทศเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะย้ายฐานบริษัทมาก่อตั้งในไทย
ใช่ค่ะ คุณฟู่สามีของคุณซีได้สั่งเสียไว้ว่า ให้ยกทรัพย์สินทั้งหมดของคุณฟู่ให้กับคุณซีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ สามีมันอะเป็นลูกชายฉัน มันซะอีกที่เป็นคนนอก ฟูน่ะ เป็นลูกชายฉันเองฉันเป็นแม่มันแล้วเนี่ย น้องสาว คุณจำชื่อผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ คุณฟู่และคุณซีมีทายาทร่วมกัน คุณซีคะ คุณซีไม่ต้องกลัวนะคะ พวกเราอ่ะจะปกป้องคุณซีแล้วก็ลูกของคุณซีเองค่ะ ตอนนี้บริษัทกำลังจะมาก่อตั้งที่กรุงเทพ บ้านที่คุณซีอยู่ตอนนี้ คุณซีจะขายหรือว่าจะเก็บไว้ดีคะ
บ้าน ฉันยกให้คุณโน่แล้วกันค่ะ ส่วนคนที่อยู่ตอนนี้ ให้เขารีบเก็บข้าวของ และย้ายออกไปทันทีเลยนะคะ
บ้านไหนจะยก จะจอดลูกจอด
เชิญค่ะคุณซี
ไม่ได้นะบ้านจะยกให้ใครไม่ได้นะแล้วฉันกับลูกสาวไปอยู่ใครล่ะเอาไม่ได้นะเอาบ้านฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอามาเดี๋ยวนี้เอา